ในวันที่ 10 วันที่ 13นี่เป็นมื้อวันอาสาฬหบูชา เป็นวันเกิดพระสงฆ์ พระสงฆ์เกิด วันอาสาฬหบูชา พระพุทธเจ้าแสดง พระธรรมจักร เทศนากัณฑ์แรก ได้บังเกิดพระสงฆ์ขึ้นในพุทธศาสนา เวียนมาบรรจบครบรอบในวันที่ 13 กรกฎาคม ทางวัดเฮาก็มีพิธีกรรม คือการเวียนเทียน เพื่อรำลึกนึกถึง คุณพระสงฆ์ เป็นวันเกิดของพระสงฆ์ เกิดขึ้นครั้งแรกในโลก วันที่ 10 วันอาสาฬหบูชา ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ 13 ทางอำเภอ นายอำเภอ เพิ่นก็พา ผู้นำ ท้องถิ่นในเขตตำบลเฮานี่แหละมาเวียนเทียนอยู่วัดเฮานี่ เวลาเวียนแท้ๆนี่ประมาณ 20 นาฬิกา แต่ว่านายอำเภอเพิ่นก็แจ้งมาว่าเพิ่นสิมา 19 นาฬิกา เพิ่นสิมาถึงประมาณ 19 นาฬิกา มันก็ส่วน เจ้าหน้าที่ ฝ่ายปกครองมา เวียนเทียนวัดเฮานี่ กิจกรรมของวันที่ 13 ก็มีช่วงเช้าก็ตามปกติ ช่วงกลางเว็นก็ตามปกติ แต่ว่าช่วงแลงเนี่ยเฮามี พิธีเวียนเทียน หลังจากเวียนเทียนแล้วก็ฟังพระธรรมเทศนาบวชชีพราหมณ์พร้อม เวลา พอสมควรแล้วก็จะเป็นจุดเทียน ที่เฮาพากันรอนั่นแหละ เดี๋ยวรอเทียนก่อนเข้าพรรษานะ ก็สิได้จุดเทียน เป็นเทียนชัย มาจุดขึ้นแล้ว ก็สวดมนต์ เจริญพระพุทธมนต์สมโภชไปจนมาฮอด วันที่ 29 ตุลา ซึ่งเป็นคืนสุดท้าย จุดไปฮอดพุ่นละ แจ้งเป็นวันที่ 30 แล้วก็ เป็นอันดับเทียนชัย นี่คือเทียนที่เราสิจุดในวันที่ 13 พิธีกรรมของเราก็มีอย่างสี่ พิธีกรรมต่างๆ ผู้นำอำเภอเรา สนใจ อยากมาร่วมกิจกรรมนำ พา คณะชาวบ้าน เวียนเทียนก็ประกาศให้เฮารู้จักนำว่าพากันมา ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านก็เจ้าก็มา เฮาก็มาแล้วในบ้านเฮา พากันออกมา เวียนเทียนเฮาปกติของเฮานี่ ถ้าบ่ค่าโควิดก็หลายจะเฮ็ดนี่แหละ คนนี่เป็นพันพุ่นเด้ปกตินะ แต่ว่าช่วงหลังๆมานี่ ก็อยากกระยอมกระยำแน่2 ปีแล้วเด้กระยอมกระยำปกติแล้ววันสำคัญ วันสำคัญทางศาสนา หรือวันเสาร์วันอาทิตย์นี่คนเต็มเลยศาลานะ คนหลาย แต่ว่าโรงครัวบ่มีหม่องนั่งกินข้าวได้จัดอยู่ศาลาใหญ่เนี่ยหม่องนั่งกินข้าวจังพอกันนั่ง มา2 ปีนี่ยัดเข้าโรงครัวก็บ่เต็ม วันสำคัญวันเสาร์วันอาทิตย์ ยัดเข้าโรงครัวก็บ่เต็ม นี่แหละโรคภัยไข้เจ็บเป็นเหตุ เป็นม่านเฮ็ดให้คนห่างวัดห่างวา ห่างศาสนา ส่วนผู้มั่นคงเพิ่นก็บ่ห่างดอกเพิ่นก็มาตามปกติ เขาเป็นโรคระบาดก็มาอยู่พอปานนั้นล่ะเขาเป็นหยังก็มาอยู่ เชื่อว่าคันบ่มีกรรมในส่วนนี้มันก็บ่เป็นว่าซั่น มาปกติก็บ่เป็นอีหลีเด้ล่ะ บ่เป็น นี่แหละช่วงหลังๆมานี่คนอยากห่างแน่ แต่ก่อนนี่วันพระสวดมนต์ วันพระใหญ่นี่ประมาณ800คน ที่มานะ วันพระ8 ค่ำก็ประมาณ500 300เดี๋ยวนี้วันพระใหญ่ก็ประมาณ400อย่างหลายก็มัน500โดยประมาณ บ่หลายปานใด แต่พัดโควิดมานี่300 <laughs> ยอมลง ผมมาภาวนา มาฝึกฝนอบรมนั่นล่ะ มาฝึกจิตเจ้าของ เบาบางลงหลายเติบอยู่ ประชากร คณะศรัทธาเฮา หลังจากโรคระบาดมันเกิดขึ้นมามีการควบคุมแน่ ไปมาบ่สะดวกแน่ แต่ตอนนี้ เพิ่นเลิกแล้วเลิกควบคุมแล้วแต่ขนาดแมสก็ บ่ได้บังคับแล้ว คนก็เริ่มหลายขึ้น คนก็เริ่ม ตื่นโตกลับขึ้นมาหลายขึ้นคือเก่าอีกแล้ว เริ่มมีคนมาทำบุญหลายเติบแล้ว ปกติว่าเท่ามันแน่นอยู่เทิงกลางเว็นกลางคืนล่ะ ปกติ พี่น้องหลาย มาทุกทิศทุกทาง ผมมาแสวงบุญ พากันมา กราบมาไหว้โบสถ์เท่านี้แหละวิหารโคตรเมืองสมเด็จท่านนี่คนมาไหว้ มาขอพร มากราบมาไหว้ครูบาอาจารย์ ปกติก็เต็มอยู่แล้วล่ะว่าโควิดนี่ห่างแน่ อีกอย่างหนึ่งคนทำงานทำการบ่ได้บ่มีเงินก็บ่อยากมาปานใดบ่มีเงินก็บ่อยากไปวัดเว้ยว่าซั่น ที่จริงวัดก็บ่ได้ถามเอาเงินดอกผู้มาคันได้มาแล้วก็อยากทำบุญ คันได้มาก็อยากทำบุญ มีเงินมีทองมาทำบุญ นี่แหละก็เลยเป็นเหตุให้ห่าง เป็นเหตุให้ห่าง แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มคึกคักขึ้นมาแน่ พี่น้องหลั่งเข้ามา ผู้สนใจปฏิบัติธรรมนั่นแหละส่วนหลายก็เข้ามา วันพระวันศีลก็เต็มกลางคืน อันนี้นอกพรรษาก็ตามในพรรษาก็ตามของวัดเฮาน่ะ วันพระบ่ว่าสิเป็น8ค่ำก็ดี15ค่ำ14ค่ำก็ดี มีการ ชาวบ้านชาวเมืองมันก็มากันมาสวดมนต์นำ ช่วงนอกพรรษานี่ มาทุกวันพระ ช่วงในพรรษาเนี่ย หนักเขาแน่จักหน่อยคือมันหลายคนขึ้น เพิ่มขึ้นเพิ่มจำนวนคน หลายขึ้น นี่แหละเป็นสิ่งสำคัญให้เราตั้งใจ เราตั้งใจเอา คันปีใด วันพระในพรรษาตรงกับเสาร์อาทิตย์ไข่อยู่ หลายพี่น้องเพราะคนเฮามันทำงาน คณะญาติโยมเฮาเป็นคนทำงาน ไว้ทำงาน บ่ได้ไปนอนมานอนแซ่อยู่วัดเลยเด้ วัดเฮาเนี่ยส่วนใหญ่ก็นี่แม่นกลางคืนน่ะ พี่น้องมันทำงานยามกลางเว้น ยามกลางคืนก็มาสวดมนต์ภาวนานำ ตั้งใจใส่เอาจังมาได้คำว่าตั้งใจใส่บ่มาเมื่อยเนาะเฮ็ดงานก็เมื่อยพอแห้งเนาะมาสวดมนต์ภาวนานำ ว่าตั้งใจอยากได้บุญ อยากได้บุญได้กุศล พากันมา ก็หลายอยู่พอสมควรนะว่าหมู่ตั้งใจก็ได้ นะว่ามีบุญมีวาสนา คนบ่มีบุญบ่มีวาสนาบ่สนใจ การรักษาศีลภาวนา คนมีบุญต่างหาก มีวาสนาหลายเคยบำเพ็ญบารมีมาแล้วได้ยินว่าภาวนากับมันอยากมา บุญหลายคันบุญบ่หลายบ่มันดอก บุญบ่หลายนี่เขาบอกเรื่องภาวนาอุ้ยเลิศ บ่อยากมานำน่ะ เนี่ยนับว่าพวกเฮาเนี่ยบุญหลายเติบพอสมควรอยู่จึงพากันยินดี ในการมาปฏิบัติศีลธรรมภาวนา นี่แหละครับประกาศบอกข่าวไป ส่วนของเฮาน่ะ เมื่อบุญกฐินเฮาวันที่29เด้อ บุญกฐินน่ะกำหนดกันแล้ว วันที่29ตุลา เตรียมการไว้ สำหรับเจ้าภาพบุญกฐิน ก็ตามกำลังศรัทธา ตามกำลังศรัทธาเฮา ส่วน เจ้าภาพที่เพิ่นมีกำลังแน่เพิ่นสามารถทำบุญได้เป็นหมื่นก็สิได้จารึกชื่อใส่แท่นศิลาจารึกคือเก่านั่นล่ะ สำหรับเจ้าภาพ ใส่แท่นศิลาจารึก เพิ่นสามารถทำบุญหมื่นบาทขึ้นไปได้ เฮาสิจารึกชื่อเพิ่นใส่เฮ็ดให้เป็นที่ระลึกเป็นเกียรติประวัติแก่ลูกหลานวงศ์ตระกูล ให้เขาได้เห็น ลูกหลานเฮาได้เห็นว่าโอ้บรรพบุรุษเฮาเป็นผู้มาเฮ็ดมาสร้างไว้ นี่นะประกาศไปบอกข่าวไป เตรียมการไว้นับแต่นี้ต่อไปวัน หยอดกระปุกไว้ซุมื้อซุมื้อ3 เดือน 4 เดือน จักมื้อมันจังสิได้10,000มื้อละจักบาทมันจังสิได้10,000เฮาก็คำนวณเอา ก็บ่หลายดอก มื้อละบ่หลายบาทดอกคันมื้อละ100ก็3 เดือนก็ได้ 9,000 น่ะ นี่นะมัน4 เดือนพุ่นเนาะ เฮาหยอดกระปุกไว้มื้อละ100มื้อละ100ถ้าเฮ็ดบุญกฐิน ถ้าเฮ็ดกองบุญกฐินสร้างเจดีย์ มันก็สิสามารถ ได้เงินหมื่น เฮาสิสามารถเอาชื่อเฮา นามสกุลเฮาจารึกใส่ ในเจดีย์แท่นศิลาจารึกในเจดีย์ได้ นี่แหละคือความหมายมัน เฮ็ดแล้วก็ให้ได้มีเกียรติมีประวัติแน่ว่าซั่นเพิ่นบางคนทำบุญ100ก็เอาชื่อผู้ขาลงนำแน่คันเอา100ลงนั้นสิบ่มีหม่องมาเขียน <laughs> เต็มไปหมดเจดีย์บ่มีหม่องเขียน มันสิไล่แต่ชื่อคนไปเบิดนี่ล่ะก็เลยกำหนดไว้จังซั่น เลยกำหนดจังซั่นเพราะมันต้องใช้หลายอีหลีเงินน่ะ ปงขึ้นมาบ่ได้ก็โยนใส่โยนใส่จังเฮาเฮ็ดไปแล้ว ส่วนที่เฮ็ดไปนั่น ปีแรก บ่เป็นไรเอาแต่ถมดินซื้อที่เด้ ปีแรกนี่ ลงเสาเข็ม แต่เสาเข็มน่ะหมดไป12 ล้าน ลงไปในดินน่ะ ปีที่สองมานี่ปีนี้ปีสอง ปีสองมาเนี่ยพอลงเสาเข็มแล้วก็มันตัด เสาเข็มเฮ็ดต่อหม้อ ก็หมดไป11 ล้าน พอมาอีกต่อมาอีกก็มาเฮ็ดคานรอบแล้วก็ยกเสาอีก17 ต้น อันนี้ก็15 ล้านหรือ13 ล้านนี่แหละ นี่แหละชุดนี้กำลังเฮ็ดอยู่นี่ที่ขึ้นเสาละ17 ต้นเนี่ย13หรือ15นี่แหละจำบ่แม่นละ เนี่ยชุดนี้ ชุดที่สิเฮ็ดต่อไปนี่บ่ทันได้คำนวณออกมา มันก็หมดไปหลายละ30กว่าล้านนะ ใส่เงินไป หมดแต่ชีวิตดินขึ้นมาเด้ว่าสิต้องใส่หลายอีหลี เฮ็ดขึ้นมาแล้วก็สิเป็นที่สักการะบูชาของคนทั่วไป เพราะว่าเฮาเฮ็ดอันใหญ่ เจดีย์องค์ใหญ่ที่สุดล่ะในจังหวัดมหาสารคาม งามที่สุดในภาคอีสานพร้อม <laughs> เฮ็ดย่องของเจ้าของ เจ้าของเฮ็ดก็ย่องของเจ้าของงามที่สุดในภาคอีสานเลยล่ะ พอเฮ็ดแล้วมันสิคือกันกับเจดีย์จำลองที่เฮาเอามาตั้งไว้ประดิษฐานไว้น่ะ ในศาลาเฮาเนี่ยเฮ็ดออกมาแล้วสิเป็นทรงนี้ สิเป็นจังซี่ ชั้นล่างของเจดีย์เนี่ยพื้นที่ 1,600 ตารางวา เฉลี่ยออกมาเป็น4ไร่พอดี ชั้นล่างที่ใช้ประโยชน์ได้ ใช้ประโยชน์ได้เข้าไปใช้ประโยชน์ได้ทุกชั้น ทั้งหมดทั้ง9ชั้นนั่นล่ะ ให้ขึ้นแล้วเรียบร้อยนี่ความสูง80เมตร ความกว้าง80เมตร ข้างล่างที่เป็นอาคารอเนกประสงค์ ใช้กิจกรรมต่างๆได้ทั้งหมดทั้งมวล แต่ละชั้นแต่ละชั้น เฮ็ดกิจกรรมได้ทั้งหมด ใช้งบประมาณพอสมควรอยู่ตอนแรกคิดไว้ว่า แต่ก่อนนี่วัสดุบ่แพง คิดไว้ว่าโครงสร้างนี่คือสิหมดประมาณ100นี่ล่ะ บัดนี้มันสิคือสิบ่แม่น <laughs> มาบัดนี้มันคือสิบ่แม่นน่ะเหล็กก็แพง วัสดุอุปกรณ์ต่างๆก็แพง แพงขึ้น แพงขึ้นหลาย มันก็คงสิเพิ่มขึ้นอีกหลายอยู่ งานโครงสร้าง100น่ะบ่อยู่ดอก100 ล้านนะอ๋อมัน100 บาทเด้ เงินต้องใส่100 ล้าน สิบ่อยู่ดอก ใส่หลายอยู่ แล้วประกาศข่าวบอกบุญไป สะสมไปแต่พี่ละทั่วสิฮอดบุญกฐินได้อยู่แล้ว10,000บ่ยากจักเม็ด <laughs> เลยเป็นเจ้าภาพ สร้างเจดีย์นำเพิ่นให้ได้มีชื่อมีเสียง ให้แก่วงตระกูลของเฮา จารึกไว้ เอารับพรซะก่อนเด้อ <coughs> ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังวัติตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา ง
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวันวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อาภิวาทนาสิลิสานิจังวุธาปจายโน ชาตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง
รัตนตยานุภาเวนะ
รัตนตยเตชะสา ดุกาโลกาพยาเวลาโสกาสัตตุยุปันตวา อาเนกันตลายาปิวินาสันตุอเสสโต ชายาสิทธิตนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยัสวา ชาตาวาสาจายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา ชาพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต
อธิษฐานเอาให้มีชีวิตอยู่ได้ให้ได้ฉลองเจดีย์น้ำเพิ่น พอเสียดอย่างใหญ่เลย <laughs> ผู้ใดเจ็บป่วยก็กินยาไว้เด้อ <laughs> กินหวานกินยาไว้อธิษฐานในจิตในใจไว้ ให้ได้เฮ็ดได้สร้างนำให้ได้เป็นผู้ได้ฉลองนำ เจ็บไข้ได้ป่วย ถืกบ้านถืกยาเท่าไหร่ขามีอายุยืนได้ฉลองเจดีย์ว่าซั่น อย่าเฝ้าขู่อย่าเฝ้าห่วง <laughs>